วันนี้มีกฎหมายมาอัปเดตนะครับสำหรับเรื่องการฟ้องชู้นะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับ มีคำวินิจฉัยว่ากฎหมายฟ้องชู้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา หนึ่งห้าสองสาม เนี่ยขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับ เนื่องจากขัดต่อความเสมอภาคนะครับ ระหว่างผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ซึ่งจะมีผลอีกทีหลังพ้น สามร้อยหกสิบ วันไปแล้วนะครับ แต่ก็มีการอัปเดตใหม่นะครับ จากรัฐสภานะครับ ว่าจะมีการแก้ไขกฎหมายฟ้องชู้เดิมนะครับ ซึ่งจะมีการแก้ไขอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งแต่เดิมนะครับ ภรรยาเนี่ยจะฟ้องชู้ของสามีนะครับ การเป็นชู้กันระหว่างสามีกับชู้นะครับ จะต้องมีการแสดงออกโดยเปิดเผยต่อสาธารณะเท่านั้นนะครับ แต่การแก้ไขใหม่นะครับ ก็คือว่าแม้จะเป็นชู้กันในที่ลับนะครับ ก็สามารถที่จะฟ้องได้นะครับ ส่วนที่สองนะครับ แต่เดิมนะครับ จะฟ้องชู้ที่เป็นเพศเดียวกันกับสามีไม่ได้นะฮะหรือของภรรยาไม่ได้นะครับ แต่กฎหมายใหม่นะครับ จะสามารถฟ้องชู้ที่เป็นเพศเดียวกันกับสามีหรือภรรยาได้นะครับ เช่นทอมดี้ตุ๊ดเกย์อะไรนะครับ ฟ้องได้หมดนะครับ ก็จะทำให้การฟ้องชู้นั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม สำหรับการอัปเดตกฎหมายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ ผมนะครับ ทนายนิธิพลนะครับ จะมีเพจ Facebook ชื่อทนายนิธิพลนะครับ ที่ปรึกษาด้านกฎหมายนะครับ ใครที่มีปัญหาด้านกฎหมายนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ